กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Most News ค่ะ กับช่วงนี้ค่ะ Science Economy for SME and OTOP นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ว่านอกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นพาทีมงานสื่อมวลชนนะคะ ไปเยี่ยมชมความสำเร็จแล้ว เราจะยังไปอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือในส่วนของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปที่จังหวัดภูเก็ต เรามาดูที่โครงการอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะ เมื่อทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ โดยสวทช หรือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ จัดโปรแกรมดำเนินโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทยหรือว่า iTAP โครงการดีๆ แบบนี้จะหมายถึงเรื่องอะไรติดตามได้ในช่วงนี้ Science Economy for SME and OTOP ค่ะ เรามาเริ่มต้นพูดถึงเรื่องของ iTAP กันก่อนเลยนะคะ เมื่อทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ โดยทาง สวทช ดำเนินโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย หรือ Innovation and Technology Assistance Program นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆ ง่ายๆ ITAP ว่า iTAP นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะมาให้คำแนะนำมาเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็เป็นพันธมิตรทางด้านของธุรกิจนะคะดำเนินงานเพื่อทำการพัฒนาศักยภาพของวิสาหกิจทั้งขนาดกลาง แล้วก็ขนาดย่อมก็คือหมายถึงธุรกิจ SME นั่นเองค่ะ ให้ทั้ง 2 ขนาดของธุรกิจทั้งขนาดกลางและขนาดย่อมนั้น มีขีดความสามารถทางเทคโนโลยีสูงมากยิ่งขึ้น ด้วยการประยุกต์ใช้ทั้งในส่วนของเทคโนโลยี และในส่วนของนวัตกรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะทางด้านของดร.วีรพงษ์แพสุวรรณนะคะปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะก็ได้กล่าวว่าทางด้านของกระทรวงนะคะก็มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนการทำวิจัยนะคะแล้วก็พัฒนาภาคอุตสาหกรรมและสังคมค่ะมอบหมายให้นะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะหรือว่าสวทช.โดยโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทยค่ะหรือว่า iTAP นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความเข้มแข็งในการเชื่อมโยงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อที่จะไปสู่ภาคเอกชนพร้อมทั้งสร้างแรงจูงใจให้กับภาคเอกชนให้หันมาลงทุนนะคะในงานวิจัยและพัฒนาค่ะเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจพร้อมกับกระตุ้นค่ะแล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจของประเทศนะคะอย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วยค่ะ
นั่นก็คือในส่วนของที่มาที่ไปแล้วก็นโยบายของโครงการ iTAP นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ค่ะของท่านดร.วีรพงษ์แพสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเทศไทยมีผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME จำนวนหลายล้านราย ที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศ แต่ก็มี SME จำนวนไม่น้อยที่ มุ่งหาทางอยู่รอด ทางธุรกิจด้วยการแก้ไขปัญหาด้านการเงิน ทั้งจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น จากปัจจัยต่างๆ การแข่งขันด้านราคา หรือแม้แต่การที่ธุรกิจไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์ อยู่ในสาขาใดของตลาด ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้หากผู้ประกอบการ สามารถใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้และทรัพยากร ที่มีอยู่ใน การพัฒนาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มความได้เปรียบ และสร้างโอกาสทางธุรกิจ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีพันธกิจหลัก ในด้านการทำวิจัยและพัฒนาเพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและภาคสังคม ซึ่งโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย หรือที่เรียกว่า iTAP ก็เป็นหน่วยงานภายใต้ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถือเป็นหน่วยงานที่ มีความเข้มแข็ง ในการเชื่อมโยงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ขึ้นไปสู่ภาคเอกชน มีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนหันมาลงทุนในงานวิจัยทางด้าน วิทยาศาสตร์และนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อเพิ่ม ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ อันจะช่วยยกระดับเศรษฐกิจ ของประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม
นั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของท่านดร.วีรพงษ์แพสุวรรณนะคะปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสำหรับการเข้าร่วมโครงการ iTAP ในครั้งนี้นะคะถ้าหากว่าเรามองให้ดูง่ายมากยิ่งขึ้นมันจะเปรียบเสมือนกับบริษัทที่ได้มีหน่วยงานในการวิจัยแล้วก็มีการพัฒนาในหลากหลายมุมมองแบบเฉพาะกิจเกิดขึ้นค่ะและนอกจากนี้ก็จะยังมีในกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเทคโนโลยีและช่วยบริหารโครงการวิจัย SME ต่างๆจะมีการหาที่ปรึกษาที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาแล้วก็หัวข้อที่จะต้องใช้ในการวิจัยในการพัฒนารวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆที่อยากจะพัฒนาขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมนะคะยังรวมไปถึงเรื่องของแหล่งเงินทุนที่มีความสนับสนุนในส่วนของการทำให้ผู้ประกอบการนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงในการทำโครงการวิจัยพัฒนานวัตกรรมต่างๆจนทำให้สามารถที่จะกล้าตัดสินใจในการลงทุนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเรามีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจในเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือท่านดร.ณรงค์สิริเลิศวรกุลค่ะท่านดำรงตำแหน่งในผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยีไปฟังบทสัมภาษณ์พร้อมๆกันค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ทำโครงการส่วนใหญ่เนี่ยอนุมัติโดยผู้ประกอบการเอง แล้วเราทำรายบริษัทเราไม่ได้ทำเป็นกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะประมาณ 80% ของโครงการจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับที่ภาคเอกชนลงทุนไปแล้ว 1 บาทเนี่ยจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณ 7 บาท โดยเฉลี่ยในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราทำในอดีตครับคือผมเรียนว่าเนื่องจากประเทศไทยมีความพร้อมเนื่องจากเราเป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วเราก็มีความหลากหลายทางชีวภาพ เรามีวัสดุทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราสามารถจะแปรรูปเพื่อผลทางการเกษตรได้เยอะมาก แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความแข็งแรงนะครับทางด้าน ชีวภาพเนี่ยประเทศไทยมีการลงทุนทางด้านนี้มาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านการแพทย์ ทางด้านสาธารณสุข ทางด้านที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่ทางด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเครื่องสำอางต่างๆ ก็มีการทำกันอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นฐานที่เป็นชีวภาพเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปได้ทั้งทางด้านพลังงาน ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ทางด้านอาหาร ทั้งอาหารคนอาหารสัตว์ รวมถึงทางด้านยาและก็เครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นเรามีฐานที่ดีในเรื่องของวัตถุดิบอยู่แล้ว ถ้าเราเติมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปเราก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเหล่านั้น นอกจากขายในประเทศแล้วก็สามารถที่จะส่งออกในต่างประเทศได้ด้วย อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เรามีความแข็งแรงอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะนอกจากนี้นะคะงาน iTab ปลดล็อกข้อจำกัดทางธุรกิจด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะก็ยังมีกิจกรรมหลักๆนะคะในงานซึ่งประกอบด้วยปาฐกถาพิเศษค่ะหัวข้อ Business at the Speed of Light Why Innovation Must be Addressed ค่ะและการรายงานพิเศษนะคะกลไกการทำงาน iTab The Right Solution for Thai SME อีกด้วยค่ะ โดยดร.ณรงค์ สิริเลิศวรกุล รองผู้อำนวยการ สวทช.นะคะ และผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยีค่ะ และการมอบรางวัลผู้พิชิตยอดเขาข่าวประชาสัมพันธ์นวัตกรรมค่ะ ให้กับบริษัทผู้มีการดำเนินธุรกิจจากการที่ไต่ระดับนะคะเทคโนโลยีด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอีกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นในงานนี้นะคะกับงาน iTab ก็จะมีการประกาศสำหรับผู้ที่ประสบผลสำเร็จจากการทำธุรกิจแบบไต่ระดับแบบนี้
ค่ะ
มีถึง 5 หน่วยงานด้วยกันนะคะ เรามาร่วมแสดงความยินดีไปพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ กับ 5 บริษัทผู้ที่มีการดำเนินธุรกิจจากการไต่ระดับเทคโนโลยีด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ บริษัทแรกที่ได้ก็คือบริษัท Dairy Home จำกัดนะคะทำการผลิตผลิตภัณฑ์นมออร์แกนิกนั่นเองค่ะ บริษัทที่ 2 คือบริษัท SPM อาหารสัตว์จำกัดนะคะทำการผลิตสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีและนวัตกรรม ก็จะเป็นในส่วนของการผลิตอาหารสัตว์นั่นเองค่ะ บริษัทที่ 3 ที่ต้องร่วมแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ก็คือบริษัท SBP Timber Group ขออภัยค่ะ Timber Group นะคะทำงานนวัตกรรมเกี่ยวกับงานไม้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ บริษัทที่ 4 คือบริษัท Master Cool International จำกัดมหาชนค่ะทำงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมพัดลมไอน้ำและบริษัทสุดท้ายที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้คือบริษัท Asia Compact จำกัดนะคะ สร้างงานสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาจากงานวิจัย แล้วก็นวัตกรรมกลายเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าเบรกไร้ใยหิน นี่คือทั้ง 5 บริษัททั้งหน่วยงานนะคะที่ได้รับรางวัลการดำเนินธุรกิจจากการไต่ระดับเทคโนโลยี โดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั่นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่คือ
ค่ะ
5 บริษัทที่ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เชื่อได้ว่าสำหรับงาน iTab แบบนี้ในปีต่อๆไปในครั้งต่อๆไป ก็น่าจะเป็นการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการกล้าที่จะตัดสินใจในการทำธุรกิจได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพื่อประสิทธิภาพที่มั่นคงและก็ยั่งยืน เพราะฉะนั้นน่าจะมีรายชื่อของหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆ ที่ประสบผลสำเร็จมากขึ้นกว่านี้อีกค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวส่งท้ายในช่วงนี้นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็มีการนำเสนอไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงของ Food Innopolis ค่ะ แต่ยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เมื่อกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นดำเนินงานโดยการเชิญพี่ๆสื่อมวลชนไปชมผลความสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการ opoai ในครั้งนี้ค่ะ หรือว่าโครงการที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจัดขึ้นกับโครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของ One Province One Agro Industrial Product นะคะ ชื่อย่อๆก็คือ OPOAI นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่า OPOI คุณผู้ชมจำเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่านี่เป็นแค่ 2 ตัวอย่าง 2 พื้นที่เท่านั้นที่ประสบผลสำเร็จขนาดนี้ในการที่จะ ทำธุรกิจต่างๆ เกิดขึ้น เรามาดูที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างค่ะ ผลสำเร็จเกิดขึ้นที่บริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดค่ะ โดยสถานประกอบการที่เข้าโครงการนี้นะคะ เมธีภูเก็ตนั้นเข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่ปี 2558 ค่ะ โดยประกอบธุรกิจการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าเกษตรแปรรูป โดยมีวัตถุดิบหลักนั่นก็คือเรื่องของเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ มีการแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบแล้วก็ลักษณะต่างๆ มากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมะม่วงหิมพานต์มะม่วงหิมพานต์กาหยี หรือมะม่วงหิมพานต์เคลือบเงา นี่เป็นเพียงแค่สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองค่ะ
ค่ะโดยแผนงานที่บริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดใช้นะคะก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะคะมีการดำเนินงานใน 2 กิจกรรมค่ะด้วยกันนะคะก็ประกอบไปด้วย 1 ค่ะการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของกระบวนการบรรจุอัตโนมัติค่ะและ 2 ค่ะการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการบรรจุอัตโนมัติแบบฟิล์มหดนั่นเองนะคะและก็ยังมีอีกหนึ่งแผนงานค่ะก็คือกลยุทธ์การขับเคลื่อนการตลาดนะคะก็คือจะเป็นการสำรวจค่ะวิเคราะห์ประเมินนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกนะคะแก่สถานประกอบการค่ะโดยมีการวางแผนการตลาดนะคะการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะการขยายแล้วก็มีการวางเป้าหมายนะคะทางยุทธศาสตร์การพลิกฟื้นธุรกิจค่ะซึ่งจะมีการแนะนำประมาณนี้นะคะก็คือจะมี 3 ระยะด้วยกันค่ะระยะสั้นนะคะเป็นแผนกลยุทธ์การตลาดระยะสั้นเพื่อกระตุ้นยอดขายประมาณ 5% นะคะสำหรับระยะกลางค่ะก็จะเป็นแผนกลยุทธ์การตลาดระยะกลางเพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์แล้วก็เป็นการเปิดช่องทางการจำหน่ายใหม่อีกด้วยค่ะและสำหรับระยะยาวนะคะก็จะเป็นแผนกลยุทธ์การตลาดระยะยาวเพื่อพัฒนาสินค้าและเปิดช่องทางการจำหน่ายใหม่
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมแผนการในการปฏิบัติงานแบบนี้จะส่งผลให้บริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดนั้นประสบผลสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเพิ่งจะเข้าร่วมโครงการนี้กับโครงการ opoai เพียงแค่ 1 ปีเต็มเท่านั้นในปี
ค่ะ
2558 เพราะว่ามีแผนมีระบบการจัดการที่ค่อนข้างแน่ชัด แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างแท้จริงนะคะ โดยสถานประกอบการนั้นสามารถที่จะนำแผนปฏิบัติลงมาทำงานได้อย่างจริง ๆ จังๆ แล้วก็เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้านั้น โดยทางสถานประกอบการค่ะ สามารถที่จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์ใหม่ได้ถึง 3 รูปแบบ ก็แล้วแต่การดีไซน์ แล้วแต่การออกแบบ จะออกแบบมาให้อยู่ในลักษณะของรูปแบบกล่องแบบซอง หรือว่าแบบขวดก็ได้ ก็ดูถึงเรื่องของความจำเป็นในการใช้งาน แล้วก็เรื่องของดีไซน์ แล้วก็เรื่องของความนิยมด้วยนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ ก็มีการนำเสนอเพื่อเป็นการเปิดช่องทางการตลาดใหม่ให้กับ King Power เมื่อพูดถึง King Power ในที่นี้ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบเลยนะคะ ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านสรรพสินค้าห้างใหญ่ที่มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ถ้าหากว่ามีการรวมแล้วก็มีการยกระดับสินค้าแบบนี้ ที่เป็นสินค้าที่เกิดขึ้นจากท้องถิ่น หรือว่าเรียกง่ายๆว่า OTOP นั้น สามารถดันขึ้นสู่ห้างในระดับ 5 ดาว หรือมาตรฐานมากกว่า 5 ดาวได้ นี่คือทิศทางที่น่าสนใจมากๆค่ะ โดยทางสถานประกอบการนั้นจะนำสินค้าที่ได้รับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์แบบนี้แล้วนำเสนอเพื่อที่จะเข้าวางจำหน่ายได้สำเร็จนะคะ ซึ่งผลจากการเข้าร่วมโครงการค่ะ สามารถที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับบริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดได้ถึงร้อยละ 17.57 เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งผลการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะ ข้อต่อหลักสำคัญก็คือในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ จนทำให้กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นรู้สึกว่าภูมิอกภูมิใจในฐานะของคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกๆหลานๆที่อยู่ในโครงการ opoai แบบนี้แล้วเห็นถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามีเสียงสัมภาษณ์ค่ะ ถึงผลการดำเนินงานแผนการตลาดของสถานประกอบการนะคะ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณพิสิทธิ์รังสฤษฎิ์วุฒิกุลค่ะ ท่านเป็นตัวแทนนะคะ แล้วก็เป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงอุตสาหกรรมที่เดินทางไปในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ในส่วนของเมธีเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ทาง กระทรวงเนี่ยต้องชื่นชมแล้วก็ เป็นแม่แบบได้บริษัทหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับในการที่จะเข้า รับบริการที่เรามีโครงการของ opoai เนี่ยเข้ามาช่วย นะครับและทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการเรียนรู้ แล้วก็ติดตามมีการปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับทำให้ได้ผลที่เห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนากระบวนการผลิต พัฒนาเรื่องของบรรจุภัณฑ์ทำให้ลดการสูญเสียในกระบวนการผลิต อีกทั้งยังมีการขยายตลาดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าสินค้าเรื่องของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามีหลายจังหวัดในภาคใต้ที่ดำเนินการ แต่ว่าไม่ได้มีทุกรายนะฮะที่สามารถจะพัฒนาได้ในสิ่งที่เมธีได้ดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลากหลายของตัวผลิตภัณฑ์นะครับทำให้การตลาดนี่กว้างขึ้น แล้วก็ยังมีการที่ สามารถที่จะไปวางจำหน่ายได้นะครับยังสถานที่ประกอบการก็คือเรื่องของบริษัท King Power ซึ่งเราคงทราบดีนะครับว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาซื้อเข้ามาชิม แล้วก็เขาก็จะได้เอาสินค้าเหล่านี้นี่กลับไปยังบ้านเมืองของเขา นะครับไปทำให้มีการขยายตลาดมากขึ้นยอมรับสินค้าเรามากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับอีกทั้งทางบริษัทเองเนี่ยยังมีการนำเอาประสบการณ์การเรียนรู้จากทางโครงการของเราเนี่ยนะครับเอาไปพัฒนาในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของกระบวนการผลิตเพื่อลดการสูญเสียในแง่มุมอื่นๆอีกนะครับโดยการเอาแนวคิดเนี่ยไปเป็นหลัก นะครับในการที่จะไปดำเนินการพัฒนาปรับปรุงอันนี้คือสิ่งที่ต้องชื่นชมแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับนะครับ
ค่ะสำหรับบริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดนะคะก็ได้ให้บริการมานานมากกว่า 40 ปีแล้วค่ะเริ่มนะคะจากการบริหารจัดการขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2515 ค่ะแล้วก็เป็นบริษัทขนาดเล็กที่มีพนักงานอยู่ทั้งหมดประมาณ 35 คนเท่านั้นค่ะแล้วก็มีผู้ถือหุ้นหลักอยู่ 4 คนนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการให้ข้อมูลนะคะจากผู้ประกอบการในเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบที่ใช้นะคะก็ที่ได้ใช้แนวคิดจากภูมิปัญญาของสมัยคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะตลอดจนเทคโนโลยีนะคะในการผลิตว่าได้ใช้เทคโนโลยีจากคนไทยอีกด้วยนะคะซึ่งไม่มีการนำเข้าเทคโนโลยีเครื่องจักรจากต่างประเทศเลยค่ะพร้อมทั้งยืนยันค่ะถึงการรับรองคุณภาพของสินค้าดังกล่าวด้วยค่ะซึ่งเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากคุณกุศลินจตุเมธีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดค่ะ
ก็คือเราใช้เครื่องจักรและเครื่องเทคโนโลยีที่เราไปดูในงานโชว์สินค้า แล้วเราก็มาปรับเทคโนโลยีนั้นให้เข้ากับอุตสาหกรรมขนาดครอบครัวนะคะ โดยที่เราใช้จากบริษัทของประเทศไทยเป็นผู้ผลิตค่ะ แล้วเราก็เลย นำเข้ามาใช้ในบริษัท ซึ่งเราใช้ทุก เกือบทุก process ของกระบวนการผลิตนะคะ ตั้งแต่ แบบกระบวนการของการเก็บสต็อกนะคะ ตั้งแต่แล้วก็กระบวนการ ผลิตในเรื่องของกระบวนการอบนะคะ ในกระบวนการบรรจุนะคะ ในกระบวนการ หีบห่อแล้วก็ในกระบวนการของการยิงวันที่นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปได้ตามมาตรฐานของการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน GMP แล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ เราได้มาตรฐานของอย.นะคะ มาตรฐานของมผช.นะคะ แล้วก็มาตรฐานของฮาลาลนะคะ แล้วเราก็เตรียมสำหรับ ระบบควบคุมคุณภาพในการส่งออกนะคะ ต้องขอขอบพระคุณโครงการ opoai นะคะ ที่ทำให้บริษัทเมธีนั้นสามารถลดต้นทุนการผลิตนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะคะ แล้วมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนตลาดเข้าสู่บริษัท King Power ได้อย่างสง่างาม และนอกจากนั้นเราก็ยังได้ตลาดออนไลน์นะคะ ที่ทำให้เรามีผลต่อการเพิ่มยอดขายนะคะ ลดต้นทุนการผลิตต่อปี และเพิ่มประสิทธิภาพก็เกือบ 1 ล้านบาทต่อปีนะคะ เพิ่มยอดขายได้ก็เกือบ 20% นะคะ
นั่นคือบทสัมภาษณ์นะคะของคุณกุศลินจตุเมธเมธีค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดนะคะก็ได้ให้บทสัมภาษณ์ไว้ได้อย่างน่าประทับใจจากที่น้องขวัญบอกเมื่อสักครู่นี้ ประวัติความเป็นมาของบริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นจากจุดเล็กๆน้อยๆเริ่มต้นนับจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะแต่เมื่อเข้าร่วมโครงการแบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวมีเรื่องของประวัติการทำงานของบริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดแบบนี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าเราสามารถเริ่มต้นนับได้ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง100ได้โดยการใช้เทคโนโลยี โดยการใช้นวัตกรรมนั้นเข้ามามีส่วนในการพัฒนาผลักดัน ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้กลายเป็นเทคโนโลยีไต่ระดับอย่างที่โครงการ opoai ตั้งใจอยากจะสนับสนุน ให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นธุรกิจทั้งขนาดกลางและก็ขนาดย่อมในส่วนของประเทศไทยให้ประสบผลสำเร็จนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้ในครั้งนี้ที่บริษัทเมธีภูเก็ตจำกัดได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ opoai นั่นก็คือ ถือว่าเป็นสถานประกอบการที่เป็นสุดยอดของธุรกิจ SME และความสำเร็จหลักๆ ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ คือการลดต้นทุนของบรรจุภัณฑ์คือเกิดขึ้นจากการวางแผน เกิดขึ้นจากการพิจารณา เกิดขึ้นจากการมองถึงความที่จะเป็นไปได้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้เหมาะสม ทั้งในส่วนของราคา ทั้งในส่วนของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการที่จะขยายผลการดำเนินงานของธุรกิจของสถานประกอบการต่อไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คงจะต้องขอบคุณทุกๆ องค์กรทุกๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะทางกระทรวงอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็นแม่งานหลักในครั้งนี้ ในการที่จะพาพี่น้องสื่อมวลชนนั้นไปเยี่ยมชมสถานประกอบการที่ประสบผลสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการดีๆ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดและจะเป็นตัวเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความมั่นใจให้กับธุรกิจต่างๆ ที่กำลังดูทั้ง 2 บริษัท ทั้งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งในส่วนของจังหวัดภูเก็ต ดูเป็นแม่แบบแล้วก็เดินตาม เราจะร่วมสำเร็จไปพร้อมๆกันด้วยโครงการ opoai เทคโนโลยีไต่ระดับ ด้วยการดึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนานั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วก็ไปชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีและเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่
ค่ะ
3 นะคะกับ Science for Future ค่ะ